อยากเชื่อให้แบบ manifest ให้แบบมันเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่ดี อาจจะเป็นเป็นเบญจเพสที่เปลี่ยนชีวิตเราไปในทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติอยู่แล้ว จริงๆ ทุกช่วงอายุมันไม่มันก็มีความเสี่ยงเท่ากันอยู่แล้วสำหรับหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ว่าเราจะตอนนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หรือว่าพ้นเบญจเพสไปแล้วเราก็ยังต้องแบบมีสติแล้วก็ระวังตัวเองอยู่แบบมากๆอยู่ดีเลย เรื่องงานค่ะ <laughs> น่าจะเป็นแล้วแต่ช่วงด้วยมั้งคะ แล้วตอนนี้เราทำงานเยอะเลย ก็เลยรู้สึกว่าอยากอยากรู้ค่ะว่าแบบในอนาคตเรามีเกณฑ์ที่จะแบบมีงานใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นคำถามที่ถามบ่อยในในอายุประมาณนี้แล้วกันค่ะ ใช่เรื่องงานพยายามเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าแบบโอกาสจะเข้ามาตอนไหนเราไม่รู้เลยแบบ อาจจะเข้ามาตอนเบญจเพสแล้วถ้าเราทำได้แบบไม่ดีมันอาจจะแบบส่งผลกับดวงหรืออะไรก็ตามแต่เหมือนที่คนไทยเชื่อกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว การเตรียมตัวเองไว้ให้พร้อมมันมันดีมันดีที่สุดอยู่แล้ว